เราเอาไว้คอก่อนเออ
อืม น่า
มา
โดไว้ติดกัน
แล้ว จะสั่งตรงไหน ไม่ได้
อืม
นี่นะครับน้องหมกผ้าดูสิ
อ้าว
ตอนนี้อะไรเนี่ยผ้าอยู่ดิโอ้โห
เร็ว
โอ้ตอนนี้นะครับกำลัง
ผ้า
ลุ้นนะคะว่าใครจะ
ติด กัน
โดนกินก่อน
อืม
นี่คุณดาวางไปนะครับยังไม่โดนดูดนะแต่คุณยายวางอย่างเช่าชำนาญจำนวนอย่างดีเนี่ยผ้าเงี้ย
ใช่
เอาผ้านี้
อืม อ่ะน้องดาก็ดูต่อนะครับน้องดาโดนดูหรือเปล่านะ
ยาย
ผ้าพี่รุ้นหน่อย
ไอ้ไอ้ไอ้
ดูดไหมจะดูดไหมจะดูดไหมโอ้โหรอดไปได้อย่างหวุดหวิด
จะดูไหมจะดูไหมเอ้ยโอ้ยไม่
นี่ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ตรงไหน
ดูนะครับ อันนี้ตายายครับโอ้ย
ยายเริ่มเข้าใจแล้วยายเริ่มสนุกแล้ว ตอนนี้กูรู้กูเล่นตั้งนานแล้ว
อะไรก็ใจด้วยกัน
แต่นี่คือการฆ่าคำขำไง
ยัง เอาดูต่อไปครับ
ไหน
เอา
เอาเนาะเอาเนาะ
ฮะ ไปไปนะ ไปไปนะ
อ้าวไม่อยากมาเจ็บขา กระโดดโลดเต้นนักอะฮะ
แล้วเลย
ครับกำลังสนุกป้าต่อแล้วคู่นี้
แล้ว
แต่
ฉันก็มาติดล้อ
ติดล้ออืม
อ่ามีใครแพ้ใครครับมีใครยอมใครครับ ดูดิว่าใครจะโดนกินกว่ากัน
ติด แล้วเลยทิ้ง้
ติด แล ว
เอ้ย
อืม
ดูน้องดานะครับ ดูคุณยายนะคะ
เอ้
เอ้
แล้ว
ยโดนกินเรียบครับน้องดากินเรียบเหรอ
นี่กู จะ
น้องดาหันหน้าหายายนะลูก
ตายายน่ะ เย้เหนียวมาก
อืม
ตาย ละ
สายเหมาะ
อ้าวกินเรียบเหรอใครกิน
เหมาะ เรียบร้อยเหมาะ
โอ้เรียบร้อยเหรอใครกินเนี่ยเรียบร้อยแล้วน่ะ ไอ้เยอะเยอะเยอะ
เออ
เลย
เรียบร้อย
เรียบร้อยมาก
เรียบร้อยหม้อกินเรียบทั้งแล้ว
ร้อยเหมาะ
ข้ามมาเลย
เออเรียบร้อย
โอ้ยกินแล้ว
อืม
ที่จะกินเรียบก็
เออไปหาเหมาะ
เรียบร้อยหมอ
อยู่ใกล้กันโอ้
แล้วหมด
แล้ว
เรียบร้อย
เลิกแหลม เลี้ยงตีกัน
กินเรียบเลยแหละ เอาใหม่เอาใหม่
อย่า ยาปาซิโรวาวาดิเกดาเทเท นา
มาตามา
จลปฏิกิโดตโดต
ตามา มาโตมาติถามาติโถ
น้องดาหันหน้ามาหายายได้กันลูก
วางกันคนละครั้งนี่
เซล แล้วเซล
ก็
ต้องสลับกันวางคนละทีไม่ใช่เหรอ
เรียบร้อย
อืม
ระวังนะน้องคนนะคือ
เต้น อยากจะต้องหมูเลยเป็นลูก
เนี่ยเขาวางอย่างนี้ต้องสลับวางคนละที
เรียมตีแก
เรียบนะ
วางทีละข้างข้ามทีละคนกะ
วางคนละครั้งไงยายต้องวางกันคนละครั้ง ใครดูดใครหมดมือก่อนชนะ
เออ
หนังที่เก้าอ่ะ
เรียบ เออเรียบ โอ้ดูกันเป็นได้แบบว่า
เอาใหม่เอาใหม่
โอเคเอาเล่นละเอาเล่นละเอาเล่นละ เล่นอันนี้ดีกว่าค่ะหนู
ฮะ นับก่อนน้องดานับก่อนนะเก็บนับก่อนนะว่าครบหรือเปล่านับก่อนนะ เล่นอันนั้นนะอย่างก็ที่เป็นสีอะน้องดา น้องดาเล่นเป็นสีดิ
ตา
เจ้า
เล่นดูเป็นสีดิ
โอเคเจ้า
อันนั้นนับด้วยว่ามีกี่ลูกครบหรือเปล่า
นี่ก็
นับด้วยนะน้องดา เก็บนับด้วยว่ามีครบไหม
อะไรวะ
นับหรือยัง
อย่างนี้
เอานี่เป็นสีเล่นก็ย้าย
ถ้าอียาเราหาสีใดได้อียาเอาไปเลย
ไอ้อย่าง เอาทำไม
เฮ้นะ
จับกู้
ยาได้คือ
เออ
วางให้มาตรงกับกล้องนี่สีสีอ่ะ วางให้ตรงกล้องอันดา
อันดาวางตรงกล้องให้ลูก
อันนั้นตกกล้อง
เจ้า
มานี่มาตั้งขวามือน้องน้อยกะ ไอ้กระดานเนี่ยเออ เออ ขยับมาให้หันหน่อยกะ
ตรงนี้นี่
ถ้าอียาเจอสีไหน
แล้วมีข่อยเอาการ์ตูนวะเนี่ย
ถ้าบะฟอกับปิดนะ
เปิดได้ไม่ได้นะ
บะฟอกับปิดเลย
พอนะ เปลี่ยนครั้งเปลี่ยนใช้ไม่ได้นะ
ปิดเลยแม่ปิดเลย
อดิน การ์ตูนได้พอก็
บะฟอกับปิดเลยลูก
พอยาได้
เริ่มแรกนะ
เอาเป่ายิงชุบก่อนกาเป่ายิงชุบว่าไข่ยิบก่อน
เราต้องหมุนด้วยถูกต้อง
ไป เอ๊ะไปชูบี ไป
ลงโกผมวิวะ
ยิงยาฟักกับไป
ชื่อที่มัน
ยายห่างกัน
น้องดาสีอะไร
อันดาหันไปทางยายหน่อยอันดาน้อยใช่ไหมเห็นยายเลย
ให้ยายขยับมาหาน้องดากะ
ยายขยับมาหน่อยมาให้เห็นกล้องหน่อย
เออ
เนี่ย ปะ เอา
โอเค
เนี่ย ไปกันยายไปเลย
ยายยิบนี่ว่าจะได้สีเหมือนกันก็
หรือเปล่าตรงนี้หรือเปล่า ตรงนี้หรือ เดิน
เออนั้นยายยิบต่อถ้าสีเดียวกันยายยิบไหม
ถ้ายายสิ
ยายได้แล้วหนึ่งกูยายยิบไหมกะให้ยายยิบกะ
เอาอะไรยิบ
อ่าแล้วไหนสีขาวดูดิมันมีสีขาวมันก็
ขาว เอสีแดง
เอ้ยไม่ได้ยาเสียบยางเกาให้น้องดาต่อ
เออดีเอาไว้ตรงนี้
มา
สีแดงเอาต่อ
แดง สีแดงเอาต่อ
สีแดงเอาต่อ
สีแด ง สีเหลือง
สีเหลือง
เหลืองเนาะ เหลือง
สีแด
ไม่ได้
ง
<laughs> เอาน้องดาต่อ
อ่าแล้วก็เหลืองวางเก็บไว้เหมือนเดิมเนี่ยเหลืองไม่ได้จับคู่ไหม
เออเหลืองไว้ที่เกายังอ่ะน้องดาเอาเหลืองไว้ยังเกาด้วยกะ
ลูกกระดอก
อะไรอะไรว่าใจยายได้แล้วยายเขาต้องสู้สิ
ออกเลยล่ะ เออออกไหมจ๊ะ
ยิบเลย
สี
อ่าแล้ว
ฝ่า เลยสีฟ้า
ยิ้มอันหนึ่ง
สีฟ้า
เออกู ไงยิ้มอันหนึ่งถ้าได้สีเดียวกันก็ยิ้มแหมรอบหนึ่งสีเหลืองมายิ้มอันหนึ่ง ได้กูไปละ อ้า
สี
เอาสี
วได้สองละเอาแฮม
เหลือง
ยายมดทาแต่กะ เอ้ยสีดำอ๋ออีกอันหนึงมันจะได้ก็สี
สีดำ
สีดำ
เอ้ยดำโอ้ ยายได้รถแต่กะมดทาแต่กะยาย
สีดำ
สีดำ เอาไหมสีดำอีก ยำอันหนึงจะได้สีดำก็
สีอะไรก็ได้
เออมาได้เสียบไปยังเก่าเอาน้องดาเรา
เอาสีเหลือง
เนื้อยายจะใส่เนื้อยายยิบมดถาดแล้วฮะ หน้าสีอย่างอ่ะมาเห็นน่ะ
โอ้สีเหลืองมามีแล้วค่ะ
เอาเนี่ยพอยายได้กี่กู้น้องดาได้กี่กู้
ยายได้น่ากลัวเนาะ
ยายได้กี่กู้
ล่อมาป้า
ยายนับก่อนกาได้กี่กู้ยาย
ยี่ชุ่มยี่ชุ่มอ่ะ
นับก่อนกาได้กี่กู้ยาย นับสีเดียวกัน
ยายได้โต๊ะหลายคู่แล้วน้องได้สองสามคู่อยู่
บอกแล้วเราชนะแล้ว
ยายก็ได้มา10 คู่3 คู่ละ
รอบนี้ยายชนะเอาใหม่แก้ตัว
เอาแก้มือไม้เนาะอันดับนี้ยายชนะ น้องดาแก้มือไม้เอาใส่ไม้เสียบ เสียบเข้ารูเก่า
ไม่ เกมใหม่ เล่นเกมใหม่
เอาน้องดาขยับมาหายายอะลูก มาหาน้องดา
เปิดทางให้น้องเลยว่า
เล่นเกมไหม
ตอนนี้ฉันจะบอกให้นะว่า
เล่นเกมไหม
เอาเปลี่ยนเลย
เล่นเกม
ก็เปลี่ยน
<laughs> เอาน้องดาเปลี่ยนใหม่เอาเหรออะไรนั่นมาเล่นนะมันแหมตาน้องดาน้องดาก้านเด้อ
ได้ยัง
น้องดาเก็บนับหรือเปล่านับเปล่ามันครบแล้วน่ะเก็บน่ะ
อืม
นับเป็น
เร็ว
นับเป็นนะ
จะรับจะไหน ฉันยัง
อันนี้จัง
ฮะอย่างวะ อ๋อ
เอายังจะได้มั้ง
เงินเงินเหลือ
ฮะ
จับจับภาษีจับผลไม้
ผม เคยเปลี่ยน
มาจะตายมาจะตายนาลีกี
อ่ะน้องดา
ที่มันเจอได้เหรอ มาเลย 4 ต่อ
นั่นมันเหลือปะ
4 ต่อ 2
เดี๋ยวเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวค่ะกัน
ได้ ได้ ได้ลงสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลงสิ
เอาที่มันปิดออกมา
ใส่ใส่แล้วก็หมุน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  ใส่ตามช่องมันก่อนแล้วก็หมุน
เอามะม่วงออก
นี่
มะม่วงมะม่วง
นี่หมากนัด ในมะม่วง
มะม่วงเอามะม่วงออก
นี่ นี่ไหนมะม่วง นี่หยัง
โอ้โห
ในเวลาล้างที่หนึ่ง ล้างที่หนึ่ง
น้องดาแล้วอันนั้นน้องดาเก็บไว้ยังอะลูก
เอาพริกออก พริกออกพริกพริก
ไหนที่
ล้างที่หนึ่งน่าจะก
นี่จ้ะ
ที่ไหนอะ
ที่เต้า
เอาออกเหียสองคู่
นี้
เจอกับปิด
เดี๋ยวยัง
อืม
เฮ้ย หุย ตอน
ดักก็ ดักเหมือนดอย น้ำฟ้าตัวนี้ตัวเดียวตัวน้อยสองคนไปแล้ว เปิดทางให้น้อง เปิดทางให้น้อง
วาว
เปิดอ่ะ
วาวยิงยาวว่ากับ
เปิดทางให้น้องหน่อย
ยิง
น้องดาออกจ้า
ปันใจ เอาไป วาวยิงยาวว่ากระเป๋ายิงจุ่ม
เออ เออ เออ
เอาไหม
อ่ะ
นอนหน้าดิ
ดัก
ยาย เอ้ยยายกับปิด ปิดที่อาจจะเปิดแล้ว
บอกยายกับลูกว่าเล่นจะได้บอกยายกับน้องดาบอกยายไปกัน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยปิด
ยายเปิดออกมาแล้วก็ น้องดาเปิด ต่อ
ย้าย
เปิดว่ามีกู้กันก็หยิบไปเลยถ้าบัจใจกู้กันก็ปิดไว้อย่างเก่า
ไม่ใช
เปิดคนละข้าง
่
6 5 4
ยังยามาเปิดแหบอันนี่ไว้ก่อนแล้วก็เปิดแหบไอ้ ปิด
ขอบคุณค่ะที่เปิดทางให้น้องดัก ไม่ได้ดักค่ะ
เปิดสองรอบแล้วพอได้กู้ก็หยิบไปเลยถ้ามันไม่ได้กู้ก็ปิดไว้เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนคนใหม่เนี่ย เปลี่ยนกัน
พัฒนาการที่
น้องยาคือยายเองก็
ที่หัวกะ มีวันได้ตัวไหน จ้ะ ค่ะน้องมีเปิดหลังหนึ่ง ไอ้เหี้ย น้องเปิดหลังหนึ่ง
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องยาเอง
ยังได้ สี่มอ ตอแหล เดี๋ยวจะเปิดหลังสุด
กันนี่นะบ๊ายบาย ต้องรักสอนยายเล่นดีๆได้มันๆมันอย่างม่วน
เดียว
บ๊ายบายนะ
เคเจ้า